สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ขอใช้ไมโครโฟนหน่อยค่ะ ฟังด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวดิฉันจะไปออกกำลังกายนะคะ ก็เลยสวมชุดขี้เกียจเปลี่ยนแล้วค่ะ ชุดออกกำลังกายก็คือเสื้อผ้าเดิมๆนะคะ เสื้อผ้าเดิมๆค่ะ อาจจะ5วันรวดนะคะ ซักทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะเปลืองชุดนะคะ แค่ใส่แค่ออกกำลังกายเองนะคะ แล้วก็ผึ่งๆไว้ค่ะ ก็จะเล่าให้ฟังว่า ดิฉันได้รับคัดเลือกให้อบรมภาษาอังกฤษนะคะค่ะ ก็ทั้งหมด 44 คน 44 ท่านนะคะ ทั่วประเทศค่ะ น่าจะเป็นรุ่นที่ 1 รุ่นแรกนะคะ ก็ อาจจะมีรุ่นต่อไป ถ้ารุ่นดิฉันแบบว่า work นะคะ work ค่ะ 3 เดือนนะคะ หลักสูตรแหมยังเกษตรนาธิการทหารบกค่ะ วันที่ 10 สิงหานี่ก็เริ่ม ทดสอบก่อนความรู้พื้นฐานทางภาษาอังกฤษนะคะค่ะ ก็รู้สึกจะ 80 ให้เวลา 80 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเมื่อวัดพื้นฐานเสร็จวันที่ 18 สิงหาคมนะคะค่ะอบรม ออนไลน์นี่แหละค่ะค่ะ 3 เดือนก็ 18 สิงหาคมไปจนถึง 18 พฤศจิกายนนะคะค่ะ จะเป็นการ มี conversation สดๆ กับเจ้าของภาษานะคะท่าน อาจารย์เป็นฝรั่งค่ะเป็นฝรั่งต่างชาตินะคะไม่ทราบว่าอังกฤษหรือว่าUSA นะคะค่ะ สนทนา conversation ไม่ต่ำกว่ากี่ครั้งอะสดๆอะ6 ชั่วโมงเนี่ยมั้ง แล้วก็ตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะมี 8 คนในการ conversation นะคะผ่านออนไลน์ค่ะ แล้วก็ มีการส่งการบ้านนะคะ มีการส่งการบ้าน ที่ อาจารย์สอนมอบให้นะคะ คือฝึกฟังพูดอ่านเขียนหมดเลยค่ะ การบ้านก็น่าจะเกี่ยวกับฟังพูดอ่านเขียนนะคะ แปลหรืออะไรเงี้ยนะส่งเข้าไป 10 ครั้ง แล้วก็ มีการ conversation แล้วมีการทำกิจกรรมส่งการบ้าน ค่ะ แล้วยังมีอย่างอื่นอีกค่ะ ยังมีอย่างอื่นอีก เจ้าของภาษามาเอง ทุกทุกครั้งที่ดิฉันอบรมนะคะ แต่ก่อนอะไปอบรมที่ศูนย์นนทบุรีที่กรุงเทพ หลักสูตรจะประมาณ 5 วันเท่านั้นจันทร์ถึงศุกร์นะคะค่ะ อบรมมาแล้ว 3 รุ่น เป็นภาษาอังกฤษสำหรับผู้ให้บริการหน้าเคาน์เตอร์นะคะค่ะ มีทั้งเวิร์กช็อป มีทั้งทำ ทดลองจริงๆนะคะค่ะ conversation กันเลยนะคะ dialogue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยากค่ะ ยอมรับว่ายากนะคะ ขนาดเป็นฝรั่งนะคะ อเมริกันจากจุฬาลงกรณ์นะคะ อันนั้น 5 วันได้ใบ certificate เรียบร้อยค่ะค่ะดิฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากค่ะ ฟังยากฟังยากค่ะ แล้วก็เวลาจะตอบ อาจารย์ก็โอ้โหแบบเอออ่าเอออ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ลำพูนที่ดิฉันอยู่นะคะฝรั่งน้อยมากค่ะ ที่จะได้สนทนากันนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ศัพท์แบบราชการอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ formal Formal เนาะราชการค่ะเป็นทางการเป็นทางการไม่ใช่ราชการขอโทษค่ะ informal นี่ไม่เป็นทางการส่วนใหญ่จะ informal อะค่ะนะคะเขาก็จะทักทายเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้ nice to meet you ไม่ได้เลยค่ะ how do you do อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะค่ะไม่ได้อย่างนี้เลย จะเป็นอะไรที่แบบว่า ลูกค้าจะเป็นกันเองกับเรามากมากนะคะค่ะแล้วก็พูดนิดๆหน่อยๆอ่ะซึ่งเราจะไม่ได้พูดเต็มประโยคเลยค่ะค่ะจะเป็น คำศัพท์มากกว่านะคะพวกvocabulary อะไรพวกนี้นะคะเขาก็พยายามฟังเราออกแต่เราเนี่ยพยายามฟังเขาแล้วแบบ เราจับเขาทั้งประโยคบางทีไม่ได้เราจับเขาเป็นคำเป็นคำว่าอ๋อหมายถึงอย่างนี้งี้เงี้ยค่ะบางทีก็เอาโบรชัวร์มาดูนะคะมาดูเพราะว่าเป็นสินค้าและบริการของเราเองนะคะขององค์กรก็จะมีคู่มือการใช้นะคะซึ่งมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มภาษาจีนด้วยภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะค่ะจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาอบรมเนี่ยหรือเรียนหนังสือเนี่ยยากกว่าแต่เวลา ของจริงเนี่ยนะคะลูกค้าช่วยเราเยอะมากนะคะ ทั้ง ฝรั่งชาวต่างชาติก็ช่วยเราเยอะมากค่ะบางทีสอนเราด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ชาวจีนค่ะชาวจีนมาค่ะยังใช้สื่อสารทางมือผสมกับ ภาษาจีนของเขานะคะซึ่งก็ เคยเรียนมาก็ได้นิดหน่อยอ่ะขายของได้แล้วค่ะนะคะขายของได้แล้วก็มีคนจีนมาด้วยนะคะ แต่ญี่ปุ่นนี่ไม่ได้แต่ว่าญี่ปุ่นเขาพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะก็เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าคนจีนนี่ ที่มานี่จะพูดภาษาอังกฤษได้น้อยจะใช้ภาษาจีนแต่ว่าก็ยังสื่อสารได้แล้วก็โบรชัวร์ก็เป็นภาษาจีนให้เขาดูได้ด้วยนะคะบางทีเขาเอาล่ามไทยมาด้วยค่ะ มาซื้อลำไยค่ะมาซื้อลำไยที่ลำพูนนะคะเชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็ขาย บัตรโทรต่างประเทศได้ค่ะส่วนฝรั่งที่มาลำพูนจะมีน้อยนะคะที่มาได้ภรรยาคนไทยที่ลำพูนก็มีน้อยส่วนใหญ่แล้วที่เชียงใหม่น่าจะเยอะกว่าค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะคะดิฉันอบรม ดิฉันคิดว่า3เดือนนะคะเป็นการ อาจจะไม่นับเสาร์อาทิตย์นะคะก็อาจจะเป็นช่วง 8:30 4:30ที่ฉันทำงานแล้วก็ อบรมอาจจะวันละ2ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงพอเราเสร็จจากอบรมตรงนั้นเสร็จเราก็ลงมารับเงินหน้าเคาน์เตอร์อะไรได้ปกติดิฉันคิดว่าเป็นอย่างนั้นค่ะก็เดี๋ยววันที่10สิงหาเนี่ยเขาก็จะมีการอธิบายว่าการเรียน3เดือนเนี่ย เข้าห้องเรียนแบบไหนยังไงนะคะเลือกช่วงเวลาเราสะดวกช่วงไหนนะคะค่ะดิฉันก็ต้องทิ้งภารกิจจากที่หน้าเคาน์เตอร์เลยขึ้นไปที่ห้องที่เป็นห้องอบรมโดยเฉพาะเลยนะคะถ้าวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเงี้ยค่ะค่ะเพราะว่ามัน3เดือนอะนะคะมันนานมากค่ะ แล้วก็ต้องใช้สมาธิสูงนะคะแล้วก็การที่จะพูดภาษาอังกฤษเนี้ยให้ ชาวต่างชาติเข้าใจเนี่ย ไหนจะต้องแบบ พูดให้ชัดนะคะ การ accent อะไรใช่ไหมการใช่ไหม accent การออกเสียงอ่ะannounce อะไรเงี้ยการออกเสียงเนี่ยต้องให้ชัดใช่ไหมไอ้ลงตัวท้ายตัว S ตัว K ตัว T อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่ดิฉันเรียนมานะดิฉันเคยเรียนมา แล้วมันไม่ได้ใช้มันพอไม่ได้ใช้เนี่ย มันได้ใช้น้อยอ่ะมันก็เลยเราไม่ได้ฝึกฝนด้วยแล้วก็คืนครูบาอาจารย์หมดนะคะค่ะแต่ก็อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะดิฉันคงเก่งขึ้นเลยค่ะนะคะ3 เดือนหลักสูตร <laughs> หลักสูตรเสเลยนะคะไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็โอ้จ่ายเงินค่าหลักสูตรหลายล้านนะหลายล้านนะคะ องค์กรดิฉันค่ะ เพราะว่า 3 เดือนแล้วก็ชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งแบบ แต่ก่อนนี้ได้ฟิลิปปินส์ค่ะฟิลิปปินส์ก่อน แล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น อเมริกันนะคะอเมริกันที่สอนที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะที่กรุงเทพแล้วก็ดิฉันก็ได้ใบ certificate มาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วจากนั้นก็อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าชาวอเมริกันหรือว่าชาวอังกฤษนะคะ British หรือว่า British หรือว่า USA โอเคค่ะนานละโอเคงั้นเดี๋ยวดิฉันไปออกกำลังกายแล้ว คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ